สวัสดีวันหยุดอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้ไปปีนเขา หาเห็ด
ฮักตุนฮักตุน
แม่นบ่ขึ้นมาสามคนครับมื้อนี้อันนั้นคือป่าหน่อไม้ไงบ่เป็นไงปูนครับไปที่เราจะไปนี่ปลายนิ้วผมแล้วครับยอดมันสูงๆพุ่นไปเที่ยหนึ่งแล้วครับ โอ้ห้อยอิหยังคือหลายแถวะเนาะห้อยตุนหรือห้อยอิหยังนี่หูมันไหม <coughs> ส่วนนี้เป็นสุสานของนายพลครับ ชื่อหยังล่ะจำบ่ได้มีป้ายอยู่ข้างล่าง ช่วงหน้าร้อนก็จะมีฝนตกมาแหน่มันก็เลยเฮ็ดให้ป่ารก เดี๋ยวข้างบนจะน่าจะมีเห็ดครับแต่จะถ่ายเห็ดให้เบิ่งเห็ดเกาหลีนี่นี่ว่าเป็นจั่งใดเนี่ยตอนนี้เราขึ้นมาได้สักพักแล้วครับก็สูงเติบ <laughs> ย้อนขึ้นหลังเห็ดออกหลายเลยครับ
ขึ้นไปภูเขา
เห็ดเกาหลีเพราะเห็นคนในเกาหลีเจ้าเก็บไปแกงอยู่
สวัสดีนะ
<laughs> ฮะ
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สำบายดี
<laughs> มีคนเบิ่งอยู่บ่
นี่เหรอเนาะ
บ่บ่โอ้
ไปหาเห็ดโลดขนาดภูเขายังไม่เขายังโพสต์งามถึงเลยเกาหลีเจริญทำไมแต่ก็ย่างอยู่ได้เพราะว่ามีแต่แนวเดียวได้อล่ะนี่ภูเขายังแข็งแรง
เริ่มหายใจฝืดแล้ว <laughs> มาทดสอบว่าเจ้าของเป็นโคโรนาบ่นี่ล่ะย่างขึ้นเขาหน่อยนี่ล่ะ
ภูเขาเย็นดีอยู่มีแต่แนวเดียว
คือคือหกเนาะยามนี่เนาะ
ต้นไม้ค่ะมันตัดหญ้า จะแนวเดียวได้เนี่ยคุณจำ
บาน ขึ้นมาได้สักพักครับทางบอกว่าสั้นครับว่าบันได
เอาเลย
นั่นขึ้นไปอีกแล้ว ว้าว
นี่ไง ไป
เขาขึ้นบันได บันไดไม้ที่เขาเอามาเลี้ยงกัน เฮ็ดบ่
เฮ็ดยังเหรอ
เฮ็ดดินแน่นอน
ไอ้ป้าไอ้ป้า
ไม่ใช่เฮ็ดขอน
เฮ็ดดิน บ้านอยู่ดิน มันหลายอยู่แล้วละเฮ็ดนะ คุณ เกิดน้ำขางข้าง
เฮ็ดหลายแต่ทุกข่อยบ่กินติ
บ่กล้ากินแม่นี่จะดอกงามๆเนาะ ดอกกำลังเป็นสาวเลย
แต่มันเป็นลูกไม่เฮ็ดปวกเดี๋ยวไปกินเนาะ
เป็นไงเนาะ
<laughs>
กำลังแกงแซ่บ
โอ้คนลงมาคุณ
หอมอย่างไร
คนกำลังลงมา
นี่หนอนมันกินได้
คุณกำลังลงมา
เอาไก่วัดซื้อ
ขี่แค่เดียนนี่มาตายสูงเลย
มันคือความไม่ถึงเขา
หอบเลยว่ะ
ไปก็ทันเหรอขออนุญาตเปิดแมสพี่น้องเอ้ย เอาไว้
คือบ่ห่อนได้
สูงเติบไปครับขึ้นมาเนี่ย
ลงใครอยู่
เดี๋ยวถ่ายเพิ่ง พูด ว่ามันเหี่ยว หายใจว่าท่านครับขออนุญาตเปิดแมส เอาคือมีหอดขนไก่ไก่ป้าบ่เหรอ นะครับขน ขนไก่
หยุดแกบอก
คนมาอีกแล้วใส่แมสก่อน
เมื่อยขอหยุดก่อน
ไก่ฝ่า
อืมปีนี้แหละ
มาหอดมาหอดที่พักแล้วครับ
โอ้เมื่อยแล้ว
ไฟแรก นั่งให้ยุ่งจอยจะเข้ากัน
ฟ้าอยู่ช่วงนี้ แต่ว่าเขาสิไปที่ก่อนนี่
อ่า
ทางนี้มันเมีย
อ่า
ลงลงเลยอยู่ลงน้ำ
ทางนี้มันเมีย
หมกเม็ดน้ำมัน
เอาย่างไปทางเส้นข้างล่างครับ ทางอีกเส้นหนึ่งอยู่ข้างบนคนปวดขาไปงอดก่อนบ่ไหว ต้องไปแบบนี้ หายใจว่าท่านครับถอดแมสเลยไม่ได้ไทยเดียวกัน
ตีเขาก็ได้กินแล้ว
ขึ้นนี่ป่ะ อันนี้ไปใส่เนี่ย
ว่านี่วะ
ขึ้นนี่ป่ะ
อันไปนี่มันสิอ้อมพูด
ทางลงป่ะ หรือเป็นนี่
ทางนั้นมันหน่อยนี่ ขึ้น เมื่อหลังจำได้ปะ
จำไม่ได้ <laughs> เนี่ยนี่มันหูหยัง
เนาะ
มันก็จ่อได้เลือกแต่ มันบ้านเฮาหูหญ้าได้หรอ
ตุนบน
โอ้ยไปหาเสีย
ขี้กระเดียนอะไรเนี่ย
อยู่ที่เดียนไง โอ้ยยุ่งเลยด้วยกัน ยึดบ่ได้เลยยุ่ง มาน้อย มาแนวภูเขา
อืม โอ้
เขาซ้อมเหรอ
ห้างนกตกลงมาเนาะ
ผู้เฒ่าเกาหลีหยังขยัน
ขยันหาเลาะบ่ขยันเฮ็ดเวียก <laughs> ซุ่มอยู่โรงงานมันคือบ่ขยัน <laughs>
งานถึงภูเขาตัวสูงไปงานกันกัน โอ้ไม่เฮ็ดไม่เฮ็ดน้อย ไม่เฮ็ดพ่อเฮ็ดดินแล้วเฮ็ดสิ
ไฟกลางคืนก็มีไฟนะครับ เสาโซลาร์เซลล์ โอ้สั้นขึ้นไปเรื่อยเว้ย มึงดูครับคุณ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้เนาะ เอาเกียร์หนึ่ง
บ่ถึงว่าอะไรหรอกนะกำลังมาถึงหรอกต้องหนีเลย เป็นไรวะอ๋อ
เกียร์หนึ่ง ได้อยู่ <laughs>
อ้าวเต็มที่คุณแล้ว
เป็นพวกเท้าดอยมันขึ้นวะ มันจะว่าใช่ต้องแบบอย่างพิเศษเลย ฟูนครับยอด เดี๋ยวมันจะขึ้นไป มันห้างมั้งบ่ไปแล้ว
โอ้ บอกภาษาเกาหลียังไปเลย
ห้างมันอยู่แถวนี้ปะ มันจะไม่เฮ็ดห้างบ่นั่นดิ มันเริ่มเอาเศษอันนั้นคือไปมองมันอยู่หั่น มันจะไม่เฮ็ดห้างอยู่นี่ มันคือทางที่เขาขึ้นมาครับข้างล่าง กลุ่มนี้เขาปีนขึ้นมาทางนี้ป่ะเนี่ยกลุ่มนี้
ทางนี้มันมันบ่ได้อ้อมเขาอ้อมแต่น่ะเห็นบ่เขายางวะ
เออมันไม่ได้อ้อมแต่ว่ามันสั้น สั้นครับ เดมูเสียขาเขาก็ขึ้นมาเนี่ย <laughs> เก่งครับ นี่คืออีกทางหนึ่งครับทางที่ว่าสั้นๆปีนก้อนหิน ไปพี่ละ <laughs> ทางนั้นสิสั้นอีกเลย ทางเส้นเพิ่มครับสั้น ไปห้างรัดอืม ใกล้สิฮอดแล้วครับ พุ่น ยังมีคนลงมาเรื่อยๆครับ ทางเฮาขึ้น ข้างล่าง อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับเนี่ยสูงสุดเลยเนี่ย ครับมันนึงอยู่ข้างล่าง โอ้ไง สุดสุดสุด นี่ก็เท่ากันมากครับ มาทางแยกเดียว ทางโค้งอีกแล้ว โอ้โห ถือว่าเป็นการออกกำลังกายได้ สุดๆเลยครับ เอาใส่แมสกันครับ ตรงนี้คือเส้นทางปีนเขาขึ้นมา และก็เห็น วิวเมืองแล้วครับ พุ่น จะขึ้นไปทางนี้ครับ โอ้ย เย็นแล้วครับบัดนี้ขึ้นมาเพิ่งแล้ว ครับมาถึงจุดสุด ของภูเขาแล้วครับ ตอนนี้เราก็นั่งเซาเมื่อยครับ จุดสูงสุดของมัน คนก็มีหลาย เกาหลีขึ้นมา มานั่งเซาเมื่อยครับ ขึ้นมาก็มีโต๊ะให้นั่ง ส่วนก็เบิ่งวิวเมืองครับ สายตาเปล่าอาจจะเห็นกว้างกว่าในกล้อง ครับผมเฮามาฮอดยอดแล้วก็ จะพามาเบิ่งอีกมุมหนึ่งของยอดมันครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกวิวหนึ่ง รอบๆเมือง โอ้ย ขึ้นแล้วครับ แดดพร้อม อันนี้บ่แน่ใจว่าเป็นทางลงหรือบ่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวจะถ่าย ให้เบิ่งใหม่ครับคันมีแนวถ่าย พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ลากันไปด้วยภาพ สามร้อยหกสิบองศา